สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้แสงทองสองทางก็มาพร้อมกับ2เหรียญด้วยกันที่พี่น้องสอบถามเข้ามาเยอะมากๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะทาง Facebook ทางคอมเมนต์ YouTube หรือว่าทาง TikTok ทำยังไง ฉันจะ ขายเหรียญทันเพื่อนเขา นะครับ TikTok มีอยู่4ช่องด้วยกันเนาะ4ช่องด้วยกันก็หลายๆช่องนะครับทุกช่องเลยทีเดียวนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทเอาวันนี้จะเป็นเหรียญ10 บาทที่มีราคาอย่างไร ราคาสูงหรือไม่ วันนี้เรามาพูดคุยกันทั้ง2ปีพ.ศ.ที่พี่น้องสอบถามมานะครับก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาสาระ มีพี่น้องหลายๆท่านก็ยังสอบถามหาช่องทางการติดต่อ ให้ดูในสคริปต์ถัดไปนี้ได้เลยนะครับและก็ มีอีก คำถามหนึ่ง มีคุณพี่หลายๆท่านนะครับก็สอบถามเข้ามา แสงทองสองทางนะครับ ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงช่องใดช่องหนึ่งเนาะ การติดตามนะพี่น้องฟังนะครับการกดติดตาม 1ถ้าท่านกดติดตามเฉยๆนะครับถ้าท่านกดติดตามเฉยๆท่านก็จะไม่ได้รับการแจ้งเตือน นะครับ ถ้ากดติดตามเฉยๆนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านกดติดตามแล้วท่านกดกระดิ่งสั่น เพื่อเปิดรับข้อมูล เวลาช่องใดที่ท่านติดตามและกดกระดิ่งสั่น เขาก็จะแจ้งเตือนส่งไปยังมือถือของท่านนะครับหรือว่าข้อมูลติดต่อส่งไปหาท่านท่านก็จะได้รู้ว่าเขาจะ on air ในเวลาเท่านั้นเท่านี้ท่านก็จะได้รับข้อมูลทันท่วงที โอกาสที่ท่านจะได้ขายเหรียญ มีเปอร์เซ็นต์สูง นะพี่น้องนั่นแหละถึงบอกว่าให้กดกระดิ่งสั่นกดกระดิ่งสั่นและเปิดรับข้อมูลทั้งหมด ท่านไม่ได้เสียสตุ้งสตางค์ท่านเสียแล้วแหละนะครับเสียตั้งแต่เปิดอินเทอร์เน็ตแล้วนะพี่น้องเพราะฉะนั้นไหนๆเราก็ได้เสียเงินเสียทองเปิด มือถือนะครับ ก็เอาให้มันคุ้มค่าแล้วกันนะครับนี่เป็นแง่คิดเนาะท่านจะติดตามหรือไม่ติดตามอันนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านเนาะ เราไปที่สคริปต์ช่องทางการติดต่อของช่องแสงทองสองทางได้เลยนะครับดูข้อมูลการติดต่อที่นี่ได้เลยไปกัน สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพ.ศ.อาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่ 3 เป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่ 9 ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติหรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา นั่นคือช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง LINE หรือว่าทางเมล เราลงไว้ให้หรือท่านจะดู ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับในคลิปวิดีโอ ที่เป็นตัวหนังสือวิ่งอยู่ข้างล่าง ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแสงทองสองทางทำไว้ให้เรียบร้อย แต่ส่วนข้อมูลเหรียญท่านก็จะต้องรับข้อมูลให้ถูกต้องในคลิปวิดีโอด้วยนะครับ เรามาที่เหรียญของเรากัน เหรียญ10 บาทรุ่นเก่า นะครับมีอยู่หลายปีพ.ศ.ด้วยกันที่น่าสะสมและก็มีราคาการประเมินตั้งแต่400 บาทขึ้นไป นะครับถ้าเป็นของรุ่นเก่าๆนี้ก็จะมีปี 44 ปี 43 ปี 42 ปี 41 ปี 34 ปี 33 และปี 31 นะครับรุ่นนั่นคือรุ่นเก่าๆนะครับรุ่นที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ นะพี่น้องนั่นคือเหรียญที่มีราคาการประเมินตั้งแต่500 บาทขึ้นไป แต่ส่วน400 บาทก็จะเป็นเหรียญของรุ่นใหม่ นะครับที่ติดอันดับความหายากของเหรียญรุ่นใหม่นั่นเอง ท่านอยากจะได้ข้อมูลก็ไปสืบเสาะหาดูกันนะครับว่าเหรียญรุ่นใหม่มีปีพ.ศ.ใดบ้างที่มีราคาการประเมินที่สูงกว่าเพื่อน ยอดการผลิตที่น้อยนะครับ เหรียญ10 บาทเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี ด้านหน้าเป็นพระประธาน ขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับอันนี้ก็ถือว่าสึกหรอเยอะมาก นะพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเหรียญเทียบเท่า UNC นะครับหลายๆท่านยังแยก UNC ไม่ออกนะพี่น้อง หลายๆท่านยังแยก UNC ไม่ออกเขาแจ้งเอาไว้นะครับคนที่ประเมินนะครับกรมธนารักษ์เขาประเมินเอาไว้เขาเขียนกำกับเอาไว้ UNC ก็คือนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็น UNC 100% UNC 95% นะครับ 100% คืออะไร 100% ก็คือกำลังปั๊มอยู่ในรายการผลิต นะครับนั่นคือ UNC 100% ส่วน UNC 95% ก็คือแพ็คเป็นหลอดเป็นถุงแล้ว ส่งออกมาสู่ตลาด นะครับนั่นคือ UNC 95% ส่วนแกะถุงแกะหลอดออกมาแล้วเขาเรียก EF นะพี่น้องเหรียญ EF หรือว่าเหรียญที่ผ่านไม้ผ่านมือเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนั่นเอง นะพี่น้องจะใช้หรือไม่ใช้ก็ตามแกะออกจากหลอดจากถุงแล้วนั่นคือเหรียญ EF นะครับเข้าใจตรงกันด้วย เหรียญนี้นะครับซึ่งถือได้ว่ามีความสึกหรออย่างมากเป็นปีพ.ศ.ใดส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะพี่น้องเมื่อพูดถึงวงขอบมีพี่น้องหลายๆท่านนะครับบอกว่าเหรียญ10 บาทที่ วงขอบ ไม่มีเฟือง อันนี้นะพี่น้องขอพูดตามตรงเนาะพูดตามตรงเท่าที่เรามีข้อมูลและก็เห็น นะครับ มีข้อมูล หลายๆข้อมูลด้วยแหละ เหรียญที่เป็นขอบมน นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ5 บาทเหรียญ10 บาทก็ตาม นะครับที่มันไม่มีเฟืองนะครับถ้าเป็นเหรียญ5เหรียญ5ที่ไม่มีเฟืองหยาบนั่นเอง นะครับ อันนั้นเกิดจาก1การทำขึ้นมานะพี่น้อง การทำขึ้นมาเพื่อดัดแปลงรูปร่างลักษณะอะไรก็ตาม นะครับ เป็นการทำขึ้นมาเอง 2เกิดจากการทำงาน สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับของเครื่องจักรหรือว่าอะไรก็ตามนะครับทำให้เหรียญนี่มันกลิ้งรอบตัว นะครับกลิ้งรอบตัวจึงทำให้พวกนี้มันเรียบลงไป นะครับ อาจจะเป็นถังซักผ้าสแตนเลสก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นไปได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็นนะครับส่วนใหญ่ตามการวิเคราะห์แล้วเกิดจากคนทำ 99% นะพี่น้องเกิดจากคนทำ 99% ไม่มีเหรียญที่เป็นขอบมนที่เกิดจากกระบวนการผลิต นะครับอันนี้ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามทีเนาะพี่น้องเราไปที่เหรียญของเราต่อ แวะข้างถนนบ่อยจังนะแสงทองนะครับหลายๆท่านก็คงจะพูดเนาะ นั่นคือปีพุทธศักราช 2536 นั่นเองที่พี่น้องสอบถามเข้ามาเยอะปี 36 นะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น 10,556,000 เหรียญ นะครับ UNC นั้น เขาประเมินเอาไว้ที่200 บาทต่อเหรียญนะครับ200 บาทต่อเหรียญแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับมีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามของปี36นะพี่น้องปี36กับปี39เนาะถึงแม้จะราคาที่ต่ำอยู่นะพี่น้องถ้าเกิดว่าใครต้องการแบ่งปันขอให้สภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนะครับเพราะว่าเหรียญทั้ง2ปีนี้การประเมิน UNC นั้นใกล้เคียงกันนะพี่น้องแสงทองสองทางจะขอคัดเลือกรับและตอบกลับเฉพาะเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามเท่านั้นนะครับ ปีพุทธศักราช 2536 นะครับเขาประเมินที่ 200 บาทต่อเหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบ่งปันมีเหรียญสวยๆงามๆนะครับของปี 36 ปี 39 สามารถติดต่อสอบถามแสงทองสองทางเข้ามาได้ถ่ายรูปนะครับวิธีการนะพี่น้องขั้นตอนและวิธีการของทางช่องของเรา 1. ท่านต้องแยกเหรียญและก็ถ่ายรูปทีละเหรียญนะครับด้านหน้า 1 ครั้งด้านหลัง 1 ครั้ง นะครับแล้วก็ส่งรูปมาคู่กันนี่คือเหรียญปีพ.ศ.นี้ด้านหน้าและด้านหลังนะครับให้ถ่ายแบบนี้ทีละเหรียญทีละเหรียญทีละเหรียญส่งรูปภาพมาเราไม่รับเหรียญตัวจริงก่อนนะครับพี่น้องเพื่อดูเหรียญแต่พี่น้องต้องจำให้ได้ว่ารูปนี้เป็นเหรียญไหนต้องแยกด้วยนะครับพี่น้อง เวลาแสงทองสองทางส่งรูปภาพกลับว่าต้องการเหรียญนี้ท่านจะต้องหาเหรียญนี้มาให้ถูกต้องด้วยนะครับเพราะว่าตำหนิแต่ละเหรียญนั้นไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ท่านถ่ายรูปส่งมาต้องแยกเหรียญไว้ด้วยนะครับนี่คือวิธีการเนาะแสงทองสองทางชอบใจเหรียญนี้จะส่งรูปภาพกลับว่าให้ได้ในราคาเท่าไหร่ นะครับนั่นคือวิธีการถ้าท่านโอเคแล้วตอบโอเคมาโอเคมีกี่เหรียญแสงทองสองทางให้ไปเท่าไหร่ 1,000 2,000 3,000 ตกลงแล้ว ได้ท่านก็ค่อย ส่งเหรียญมาตามที่อยู่ที่แสงทองสองทางส่งให้ทาง ส่วนตัว นะครับ จะส่งที่อยู่ให้ทางการส่วนตัว แล้วก็ท่านก็ส่งเหรียญมาเมื่อได้รับเหรียญแสงทองสองทางจะทำการรีวิวเหรียญ การแกะกล่องเหรียญของท่านการแกะซองเหรียญของท่านนะครับ อย่ากลัวไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายนะพี่น้องแสงทองสองทางไม่เคยคดโกงใคร และพี่น้องถ้าเกิดว่าเหรียญที่ส่งมาถูกต้องตามรูปภาพที่ส่งมาให้แสงทองสองทางดูก่อนหน้านะครับแสงทองสองทางก็จะไลน์หรือว่าติดต่อกลับไปเพื่อขอบัญชีเลขที่ธนาคารของท่านนะครับท่านก็ส่งเลขบัญชีมาให้แสงทองสองทาง ก็โอนตังให้เป็นการปิดจบ นะครับนั่นแหละคือวิธีการของทางช่องของเรานะครับพี่น้อง นี่คือเหรียญปี36เราไปต่ออีกเหรียญหนึ่งแวะข้างทางบ่อยนะแสงทอง <laughs> นะพี่น้อง แวะก็เป็นข้อมูลที่ดีเนาะหลายๆท่านก็สอบถามหาวิธีการอยู่นะครับก็ไหนๆก็ได้พูดคุยแล้วก็พูดคุยให้ เข้าใจตรงกันนะครับด้านหน้าเหมือนกันนะครับอาจจะแตกต่างที่การสึกหรอเนาะด้านหลังนะพี่น้องด้านหลังนั่นคือปีพุทธศักราช 2542 นั่นเองนะครับปีพ.ศ.นี้นะพี่น้องปีพ.ศ.นี้เป็นเหรียญที่ถือได้ว่ามีการประเมินสูงเช่นเดียวกันนะครับยอดการผลิตนั้นผลิตออกมาเพียงแค่ 1,030,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับปี 42 นะพี่น้องไม่ใช่เลข 5 นะเป็นเลข 4 นะพี่น้องมันบุบนั่นเองนะครับเลข 4 บุบเนาะ นี่คือปี 42 นะครับ ถ้าพี่น้องมี เหรียญที่เทียบเท่า UNC ของปีพ.ศ. 2542 ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าจับตามองอีกเหรียญหนึ่งนะครับ UNC เขาประเมินถึง600 บาทต่อเหรียญนะครับส่วนการซื้อขายแสงทองสองทางเคยให้ถึง300 บาทต่อเหรียญนะครับ300 บาทต่อเหรียญนี่ไม่ธรรมดานะพี่น้องไม่ธรรมดาในสภาพที่พอดูได้นะครับในสภาพที่พอดูได้ นะ ทำไมแสงทองสองทางถึงให้นะครับให้เยอะเพราะว่าคุณพี่นะครับหลายๆท่านที่ส่งมาส่วนใหญ่แล้วจะมีไม่เยอะ นะครับของปีพ.ศ. 2542 จะมีไม่เยอะนะครับอาจจะมีเพียงแค่คนละเหรียญ2เหรียญ3เหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าแสงทองสองทางให้เหรียญละ10 บาท20 บาทมันก็กระไรอยู่นะครับก็ไม่คุ้มค่ากับ การส่งไปรษณีย์นะครับดังนั้นแสงทองสองทางก็เลยให้ในราคาที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับเพื่อที่จะได้เหรียญมาพี่น้องส่งมาให้ก็ไม่ขาดทุนนะครับนั่นแหละคือ ทำไมแสงทองสองทางถึงให้ในราคาที่สูงนะครับนี่คือเหรียญของปีพ.ศ. 2542 นะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้ด้วยนะครับหลายๆช่องทางนะครับพี่น้องพูดคุยกันได้และก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับที่สำคัญกระดิ่งสั่นนะครับ ตัวนี้นะพี่น้องท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้ขายเหรียญเพราะว่าแสงทองสองทางก็มี งบ ไม่มากพอนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกงวดนะครับพี่น้องขอบพระคุณทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ